ปีที่แล้ว หกเจ็ด
ครับ
ก็ปรากฏว่าเลขาเขาก็เหมือนจะมารายงานหลวงพ่อว่าไอ้เนี่ย หมอบีเนี่ย ถวายเงินหลวงพ่อไม่ครบยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเออเงินเงินทำบุญมาล้านหนึ่ง หมอบีก็อาจจะถวายหลวงพ่อเก้าแสน
อืม
จ้ะซึ่งมันก็แปลว่ามันหายไปแสนหนึ่ง
ครับ
อ่าแต่เวลาหมอบีเขาเขาถวายหลวงพ่อเนี่ย อ่าหลวงพ่อก็ไม่เคยนับเลยนะเพราะมันอยู่ในถุง
ครับ
หลวงพ่อก็ส่งให้ผู้ติดตามนะ เอากลับวัดไป อ่าแต่ว่าหมอบีก็จะบอกแทบทุกครั้งว่าเออตอนนี้ผมทำโครงการอันนู้นอันนี้อยู่นะ ก็เหมือนมันแปลความแบบตรงไปตรงมาก็เหมือนว่าเออเงินที่
เงินที่ได้อืม
ขาดไป ตรงนั้นอ่ะหนึ่งแสนสองแสนสามแสน
ครับ
แล้วแต่โปรเจกต์
ครับ
อืม
เขาก็ไปทำโปรเจกต์มาไปทำโปรเจกต์
แสดงว่าในแต่ละครั้งเนี่ย ทางหมอบีไม่เคยบอกหลวงพ่อเลยว่าเขาได้เงินบริจาคมาเท่าไร
อ่า ตรงนี้ยังไงหลวงพ่อก็ต้องรู้อยู่แล้วเพราะว่าเลขาเนี่ยเขาเขามีรายงานไง
ครับ
อืม
อ่ามีใบเสร็จที่ไปอ่ามีอะไรใบเบิกเงินอ่ะไปเบิกมา
ครับ แปลว่าก่อนหน้านี้คือยอดจำนวนเต็มเนี่ย อ่า หลวงพ่อ ท ทราบแต่พอ
ทราบอยู่แล้ว
ช ช่วงพักหลังเนี่ย เลขาเพิ่งมาบอกว่ายอดจำนวนเต็มกับเงินที่หมอบีถวายหลวงพ่อเนี่ย มันไม่ตรงกัน อย่างงี้เหรอครับ
ถูกต้องไม่ตรงกันนะ
อา
อืม
มีอยู่ประมาณกี่ครั้งครับที่เลขาแจ้งมาแบบนั้น
ประมาณสิบกว่าครั้งแหละ
โอ้โฮ
แต่อันนี้อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เท่าเท่าไรนะครับหลวงพ่อ
ก็ไอ้ที่เป็นยอดจริงๆเนี่ยมันก็ประมาณสัก สี่ห้าล้านอ่ะ
อืม แล้วหลวงพ่อมี
และยอดที่หายยอดที่หายไปประมาณเท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าหายไป
คือ
คือลักษณะหมอบีทำงานก็อย่างที่หลวงพ่อบอกเนาะถ้าเกิดว่าเงินมาล้านหนึ่งเขาก็ออกไปทำโครงการแสนหนึ่ง
อืม
แล้วสุดท้ายเขาก็ส่ง report รายงานรายงาน
ครับ ๆ
มายังหลวงพ่อว่าใช้เงินไปยังไงบ้าง
อ๋อ
อ่าแต่นี่เป็นประเด็นที่บางคนไม่เห็นเลย
ครับ
ครับ
แต่เขาปฏิบัติอย่างนี้มาตลอด
อืม
ครับ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยเงินไม่ได้มาที่หลวงพ่อเลย
ครับ
อย่างที่หลวงพ่ออธิบายให้ฟังว่าถ้าหากว่าเราไปไถ่ชีวิตโคกระบือมันก็ไปที่
ครับ
ที่วัวเลย
ไปนู่นเลย
แล้ว แล้วตั้งแต่ครั้งแรกหลวงพ่อไม่ได้มีการตักเตือนทางด้านของหมอบีเหรอครับ?
อ่ะ หลวงพ่อเพิ่งมารู้เรื่องนี้จริงๆตอนปีหกเจ็ดนี่เองลูก
หกเจ็ด
คือจริงๆแล้วหมอบีเขาปฏิบัติอย่างนี้มาตลอดว่าแต่ว่าไอ้กรณีที่เขาถูกเหมือน
ครับ
ใช้คำว่าถูกร้องเรียนกันแล้วกันว่าเอ้ยถวายเงินหลวงพ่อไม่ครบ
อืม ครับ
อ่าซึ่งไอ้คำว่าไม่ครบเนี่ยเธอก็ต้องต้องเข้าใจนะว่าเออมันไม่ครบเพราะอะไร
ครับ
ครับ
เพราะในแต่ละครั้งเขาก็ ทำโปรเจกต์ แต่ไม่ใช่ว่าทุกครั้งมันจะขาดนะไม่ใช่หรอก
ครับ
อืม
แสดง แสดงว่าข้อมูลที่มีการบอกว่า หลวงพ่อเนี่ยรับรู้มาตลอดว่า โอเค มีการแบ่งกับหมอบี เจ็ดสิบ สามสิบ นี่แสดงว่าไม่ใช่เรื่องจริง
จะคิดอย่างนั้นเลยเหรอ
อืม อืม
หลวงพ่อสอนเขาอยู่ตลอดเวลาว่าทำอะไรให้บริสุทธิ์
ครับ
ครับ
อืม
ถ้าไม่เช่นนั้นนะเขาจะได้รับผลของกรรม
ครับ
อ่า
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่คนทำบุญมาต้องให้มันเป็นบุญลูก
ครับ หลวงหลวงพ่อได้
ครับ
ได้เรียก อ่า หมอบีท่านมาพูดคุยไหมครับ เรื่องของจำนวนเงินที่มันบางครั้งส่งไม่ครบ อะไรอย่างเงี้ย
เรียกคุยลูก
เออ แล้ว แล้วพี่หมอบีแกว่ายังไงบ้างครับหลวงพ่อ
อ่าประเด็นก็คือว่า หมอบีก็ขอ ขอเวลาไปทำข้อมูลต่างๆแล้วเนี่ยเนาะ
ครับ
อ่าซึ่งเขามีทีมงาน
ครับ
อืม
ทีมงานก็ทำข้อมูลเรียบร้อยลูกว่าเออตรงเนี้ยมันเอาไปใช้อะไรอะไรยังไงแต่
แล้วข้อมูลมันมาถึงหลวงพ่อบ้างไหมครับ ข้อมูลที่แกชี้แจงต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
มาถึงลูก
มาถึง
เป็นแฟ้มใหญ่โตมโหฬารเลยลูกเพราะโครงการแต่ละเรื่องเนี่ยมันมีภาพประกอบมีอะไรมากมาย
อ๋อ ถึงเห็นบอกว่าหลวงพ่อ อ่า ยกเลิกบัญชีนั้นไปแล้ว แต่คือตอนเนี้ยเหมือนเมื่อ
อ่าคือคืออย่างนี้ลูก
ครับ
การยกเลิกมันก็มองได้หลายมุมเนาะ
ครับ ครับ
แต่ที่แน่ๆก็คือว่าเมื่อเกิด สถานการณ์อย่างนี้แล้วเนี่ย ทางวัดเราก็มีการประชุมคณะกรรมการวัดและก็เห็นชอบ
ครับ
ให้ปิดบัญชีนี้ซะ
ครับ
ครับ
เพื่อให้คนไทยทั้งประเทศได้ออกอ่ะได้สบายใจนะ
ครับ ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับหลวงพ่อครับ
อ่า จริงๆเราสั่งปิดไปนานละเป็นเดือนละนะ
ครับ ครับ
อ่าแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันก็ยังมีคน
อ๋อ
อะไรทำบุญเข้ามาแต่ว่าหมอบีจับเงินไม่ได้แน่นอน
อ๋อคือ
แต่เพราะก็มีข้อกำหนดว่าห้ามไปแตะต้องเงิน
แปลว่าในระยะ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาเนี่ย คือไม่สามารถ
ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้ออนไลน์อย่างเดียว
เบิกเงินจากบัญชีนี้ได้ แต่คือคนสามารถที่จะโอนเข้าไปได้ แต่เบิกไม่ได้
ได้ ไม่ได้ต้อง
ไม่ได้แล้ว
มันจะมีการโอนไปที่วัด
อ๋อ
ต่อ
แสดงว่าหลวงพ่อเป็นคนคุมบัญชีตรงนี้แล้ว
อ่าหลวงพ่อสั่งการ
คณะกรรมการเนาะ
ครับ
อืม
สั่งการให้เจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติอย่างนี้โดยเฉพาะเลขาเนี่ยหลวงพ่อก็สั่งนะให้ทำอย่างนี้นะถ้าไม่ทำอย่างนี้แล้ว
ครับ
ค่ะหลวงพ่อคะ
หลวงพ่อ
มันผิด
ก่อนหน้านี้บัญชีนี้คือจะมีแค่หมอบีเลยใช่ไหมคะที่สามารถเบิกได้
คือหมอบีไม่เคยเบิกเงินด้วยตัวเองหรอก เขาจะให้เลขาดำเนินการ
แต่ว่ามันจะต้องใช้ชื่อรับมอบโดยเขาเป็นคนคุมอยู่คนเดียวเลย
ถูกต้อง อ่าพี่บีเป็นคนเซ็นไงเซ็นมอบอำนาจให้เลขาไปเบิก
แล้วคนอื่นมีอำนาจที่จะถอนไหมคะก่อนหน้านั้น เห็นว่าบัญชีจริงๆบัญชีบริจาคจะต้องมีกรรมการสะ
อ๋อ
ไม่ใช่หรอกถึงจะจะให้ออกนี่บัญชีของหมอบีไม่ใช่ของวัด
อ๋อเป็นบัญชีส่วนตัว
ถ้าของวัดน่ะสามในห้าจ้ะ
อันนั้นเป็นบัญชีส่วนตัวที่ท่านขอ หมอบีขอพระอาจารย์ให้ทำ
จ้ะ
พระอาจารย์ครับ ท้ายที่สุดแล้วทางกองปราบเองเนี่ยมาแจ้งพระอาจารย์ตอนไหนครับว่า มันมีเรื่องแบบนี้ แล้วก็อยากให้พระอาจารย์มีการตรวจสอบก่อน อะไรเงี้ยครับ
อ่าใช่จ้ะ
นานหรือยังครับเรื่องนี้
คือประมาณสักสองสามเดือนแล้วหรอก
สองสาม เดือนแล้ว
สองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยกองปราบก็เข้ามา สองครั้ง
ครับ
อ่ะ แต่ในในในห้วงเวลานั้นมันเหมือนกับว่า อ่าเหมือนกับเข้ามาเพื่อ อ่าสอบถามข้อเท็จจริงอย่างที่เธอถามเนี่ย
ครับ
ครับ
นะ แล้วหลวงพ่อก็แสดงแสดงหลักฐานอะไรออกไปให้เห็นว่าเออเนี่ยจริงๆนะมันมีข้อมูลที่คลาดเคลื่อนแต่อย่าไปสุดว่าเขาโกง
หลักฐานไปแล้ว อืม ครับ
อ่าเพราะอย่างที่หลวงพ่อบอกแหละนะเงินคนทำบุญมาล้านหนึ่ง นะอาจจะมาถึงวัดเก้าแสนแสนหนึ่งนั่นก็คือพี่บีไปทำโครงการโปรเจกต์ต่างๆซึ่งแต่เดิมเนี่ยพี่บีเนี่ยทำโครงการอะไรบางทีในเงินไม่ได้เข้าวัดเลยนะ
ครับ
ก็มันก็ไปโครงการต่างๆเลย
ครับ
อืมอย่างเช่นซื้อวัวเนี่ย ไถ่ชีวิตโคกระบือเป็นร้อยๆตัวเนี่ยนะก็เงินก็ไปที่ฟาร์มเลย
ครับ
พ่อกังวลใจไหมครับตอนนี้ว่า มันจะต้องมีการตรวจสอบเพิ่มมากขึ้น อาจจะพี่บีอาจจะต้องแบบเอาตัวพ่อไปยึดโยงไปเกี่ยว
ตำรวจเอง
ทำให้พ่อต้องแบบว่า
ถูกตรวจสอบไปด้วย
ต้องถูกตรวจสอบไปด้วย อย่างเงี้ยครับ
อ่าประเด็นไหนอะลูก
คือเมื่อเช้าเนี้ยค่ะทางทางตำรวจบอกว่าพอต้องต้องตรวจสอบจากหมอบีแล้วก็จะต้องตรวจสอบต่อไปว่าเงินไปสิ้นสุดทางไหน
อ่าใช่อันนั้นสำคัญลูกทางวัดเราก็มีระบบบัญชีอยู่แล้ว
ครับ
แล้วตอนนี้อยากจะบอกพวกเราว่าวัดวัดพระบาทน้ำพุเนี่ย เปลี่ยนไปหมดแล้วนะ
ครับ
ว่าต่อไปเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้แต่งเงินเลย แต่เงินของวัดเข้าบัญชีวัด แต่ โดยผ่านอ่า
มัคทายกหรือเปล่า
การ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 เบิกอาการ ทำบุญด้วยอ่า e-donation
ครับ
ทำบุญแล้วเข้าสรรพากรเลย
ครับ
แต่ไม่มีใครแตะได้ลูก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าหลวงพ่อจะซื้อไม้สักตัวเนี่ย หลวงพ่อก็ซื้อเองไม่ได้
ครับ
ต้องมีคณะกรรมการสิบสามท่าน
ครับ
พิจารณาก่อนว่าสมควรซื้อไหม
อืม
สมควรจ่ายไหมสิบสามคนเลยนะ พอเสร็จแล้วพอถือว่าเออสมควรซื้อหลวงพ่อก็จะมาเซ็นเห็นชอบและอนุมัติ
อืม
จากนี้คำสั่งนี้มันก็จะไปที่ระบบการเงินของเรา มีเจ้าหน้าที่ห้าคน ต้องลงนามสามคน
อืม
อ่าทีนี้จะซื้อใหม่เนี่ย วิธีการก็คืออ่ะ เราไม่ซื้อเป็นเงินสดนะ
ครับ
อ่าเพราะเราก็จะรู้ว่าเออไม้นี่มาจากร้านไหน
อืม
อ่าราคาเท่าไหร่มันก็จะมีเส้น
ครับ
อ่า
หลวงพ่อครับ สุดท้ายแล้วผม ผมขอถามว่าเรื่องนี้หลวงพ่อมองไหมว่าเป็น อาจ อาจเป็นการกลั่นแกล้ง หรืออาจจะเป็นการอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเรื่องของทางเจ้าหน้าที่เนี่ย เขาไปคุยกับหลวงพ่อตั้งแต่เดือนที่แล้ว แล้วมันเพิ่งมาเกิดแดงเรื่องช่วงเวลานี้ อะไรเงี้ย
อ่า มันมัน มันต้องคิดอย่างนี้นะลูกเนาะว่าไอ้เรื่องนี้มันจะต้องเดินหนึ่งสองสามสี่ยังไง ถ้าสมมุติว่าเธอเป็นเป็นผู้เสียหาย
ครับ
เธอจะทำเรื่องนี้ยังไง
อืม
เธอจะไปแจ้งตำรวจหรือจะไปแจ้งใคร
ครับ
อืม
แล้วเธอแจ้งความเนี่ยแจ้งเอาผิดใคร
อืม
อ่ะ เธอก็ต้องเออเอาผิดหมอบีสิถูกไหม
ครับ
เพราะเธอทำบุญไปที่หมอบี
ครับ
ถ้าหมอบีอ่าชี้แจงไม่ได้ก็ก็กลายเป็นจำเลยไป
ครับ
ต้องรับผิดชอบถูกไหมลูก
ครับ หลวงพ่อครับ
แต่เนี้ย อืมแต่ตอนเนี้ยคือ อ่าตำรวจเขาก็พยายามอยากจะให้ วัดเราเป็น เจ้าทุกข์เนาะ
ครับ
ผู้เสียหาย
อืม
แต่จริงๆถ้ามองกันในในแง่ทางด้านกฎหมายมันก็เหมือนเสียหายนะแต่ว่าผู้เสียหายจริงๆเนี่ยคือเธอ
อืม
เพราะเธอทำบุญไป
ครับ
แล้วใครที่สมมติว่าอาถ้าหมอบีเป็นคนเอาเงินเธอไปเธอก็ต้องไปจัดการหมอบีแต่ไม่ใช่หลวงพ่อไปอ้าวถ้าอย่างนี้พวกเธอมา
ครับ
ร้อยคนหลวงพ่อก็ต้องไปเออแจ้งความร้อยครั้งอย่างเงี้ยลูกเพราะฉะนั้นกระบวนการในการทำงานแต่หลวงพ่อจึงคิดว่ามันมันมันน่าจะนับหนึ่งสองสามไม่ถูกเนาะ
อืม
อ่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเราสามารถที่จะพิสูจน์ว่าหมอบีเนี่ย ทำทุจริตนะ หรือบางคนก็อาจจะใช้คำว่าโอไปอะไรยักยอกเงินวัดอย่างเงี้ยอ่ะหลวงพ่อดำเนินการแน่นอนเพราะหลวงพ่อสอนเขาด้วยปากของตัวเอง
อืม
นะว่าทำอะไรให้ นะ
ครับ
ครับ หลวงพ่อครับทีนี้เองเนี่ยครับ
ตอนนี้หลวงพ่อ
มันมีประเด็นที่ว่าทนายเกิดผลเขาไปบอกในรายการว่าหมอบีเขารับสารภาพแล้วครับว่าเขาเอาเงินมายักยอกสร้างบ้านจริงๆเรื่องนี้ยังไงบ้างอะ
เออ มันอย่างนี้ลูก ตอนก่อนที่เขาจะสร้างบ้านตรงเนี้ยนะ เขาก็ บอกหลวงพ่อว่าเขาจะสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมอยากจะสร้างแต่ว่าหลวงพ่อก็ไม่ได้เอออหอบอกอะไรนะหลวงพ่อแค่ฟัง
ครับ
อืม
นะ แล้วก็ เรื่องมาโผล่อีกทีหนึ่งหลวงพ่อก็มารับรู้มันกลายเป็นกลายเป็นอ่าเป็นบ้านเป็นสำนักงานเป็นอะไรไปแล้วเนาะ
บ้าน
ครับ
โดยที่ข้อ ข้อที่น่าจะบกพร่องมากก็คือว่าเขาไม่รายงานหลวงพ่อเลย
เออ
นะว่าสร้างอะไรยังไงการก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วหลวงพ่อไม่เคยเห็นบ้านหลังนี้เลยลูก
ครับ
เห็นอีกทีก็คือตอนเสร็จสิ้นแล้วใช่ไหมคะ
แต่ ใช่เสร็จแล้วนะเสร็จแล้ว
อืม
แล้วได้ทวงถามไหมคะหลวงพ่อว่าทำไมถึงไม่มีการแจ้งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลวงพ่อ
มันคือลักษณะการทำงานของหมอบีเป็นแบบนี้ลูก
ครับ
ไม่ว่าเขาทำอะไรเขาก็ไม่เหมือนกับไม่ไม่มาบอกหลวงพ่อนะไม่มาเล่าหลวงพ่อฟังเพราะเขาคงคิดว่าหลวงพ่อคงไม่มีเวลาฟังเขาลูก
ครับ ครับ
แล้วแบบนี้มอง
เพราะงานหลวงพ่อมันเยอะมาก
อย่างแบบนี้หลวงพ่อมองว่าไม่ไม่ไม่ซื่อตรงไหมคะเพราะว่าตอนแรกบอกว่าจะไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูก
ปฏิบัติธรรมแต่ว่าเป็นบ้าน
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยนะลักษณะมันสามารถที่ใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรมได้ อ่าเขารายงานหลวงพ่อมาแล้วเออเป็นออฟฟิศได้หรือจะไปไลฟ์สดอะไรอย่างพวกเธอทำเนี่ยก็ทำได้ที่บ้านเนี่ยแต่เดียวกันเนี่ยที่บ้านมันก็มีห้องพักเนาะครูบาอาจารย์จะไปพักก็ทำได้หรือว่า
ครับ
พี่น้องหรือใครก็แล้วแต่คนทำงานนะลูกก็พักได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคล้ายๆกับเป็นอาคารแบบเชิงอเนกประสงค์
อื
ครับ
อ่า
ก็คือ
ม
แต่จริงๆหลวงพ่อยังไม่เคยเข้าไปเหยียบสักก้าวเลยนะลูก
ไม่ได้เป็นบ้าน จริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นบ้านของหมอบีโดยเฉพาะ
ครับ
แต่ว่าเป็นสถานที่ที่
อ่า
สามารถมาปฏิบัติธรรมได้
ใช่ใช่คือตอนเนี้ยมัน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 คล้ายกับว่านะหมอบีเป็นผู้ผู้ถือสิทธิ์นี้อยู่
อืม
แต่ขณะเดียวกันเขาก็แสดงเจตนารมณ์นะว่าไอ้เนี่ยเป็นเหมือนเป็นสถานสาธารณกุศล
ครับ
ที่ดิน ที่ ที่ดินที่ทางนี้เป็นของหมอบีไหมครับ หลวงพ่อ หรือว่าเป็นของใคร?
น่าจะเป็นของหมอบีนะ
ของหมอบี
จริงๆกันเรื่องตรงนี้หลวงพ่ออยากอยากอยากให้หมอบีออกมาชี้แจง
ได้ครับโอเค
ครับอืมครับ
นะเดี๋ยวอีกไม่นานเพราะหลวงพ่อก็บอกพี่หนุ่มไปแล้วแหละว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้หมอบีเข้ามาคุยแล้วเนี่ยเพราะหลวงพ่อคือเวลาหลวงพ่อถามอะไรเขาเนี่ยบางทีเขาแบบ
ครับครับ ครับ
เหมือนกับ
ก็ไม่ตอบเหมือนกัน
อ่าไม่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 ให้ลงลึกอ่ะ
ทีนี้ครับ อืมครับ
นะ
หลวงพ่อครับ ยังมีอีกประเด็นหนึ่งคือตอนเนี้ยเรา
ครับ
เรามีข้อมูลมาว่า หลานของหลวงพ่อเองเนี่ยมีการเข้าไปจัดแจงเรื่องของการบริจาคต่าง ๆ ภายในวัดเอง อะไรอย่างงี้ครับ มีการพูดคุยกับหมอบีด้วย เรื่องนี้มันเป็นยังไงบ้างครับ
หลาน
ใช่ครับหลานของหลวงพ่อเลย
หลานคนไหน
เขาได้ข้อมูลมาแบบนี้ครับว่า หลานของหลวงพ่อ
เออเธอไม่ต้องพูดเลย
อืม
คนในวัดน่ะไม่มีใครเป็นลูกหลานหลวงพ่อเลย
อืม
แล้วหลวงพ่อถือมากการที่จะเอาพี่เอาน้องอะไรเข้ามาอยู่ในระบบเนี่ย
ครับ
เธอนึกออกไหม
อืม
วัดต่างๆเนี่ยมันพังเพราะอันเนี้ย
อืม
เอาพี่เอาน้องมาคุมเรื่องเงินเรื่องทองเห็นไหมลูก
ครับ
เออประมาณอย่างเงี้ยลูก
อืม
จ้ะ
ครับ อา โอเค ได้ครับหลวงพ่อ
จ้ะสาธุ